สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BK Auto Garage ช่องที่รวมทุกข้อมูลเกี่ยวกับยานยนต์และเครื่องบินรบยุคใหม่ วันนี้เรามีรีวิวสุดพิเศษของ สองพันยี่สิบหก Steel Predator เครื่องบินรบสเตลรุ่นล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการเทคโนโลยีการบินระดับสูง เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์และการโจมตีในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง Steel Predator มีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยและยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่เน้นทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการซ่อนตัวจากเรดาร์ เริ่มจากการออกแบบภายนอก Steel Predator ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเป็นพิเศษทำให้สามารถทนต่อแรง G สูงในการบินและการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ตัวเครื่องมีรูปทรงแบบสเตลที่ช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์อย่างมาก ปีกถูกออกแบบให้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับมุมเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในทุกสภาพอากาศและสภาพแวดล้อมทางยุทธศาสตร์ได้ การออกแบบห้องนักบินเน้นความสะดวกสบายและการเข้าถึงระบบควบคุมที่รวดเร็วและแม่นยำ หน้าจอ เอช ยู ดี แบบดิจิทัลครบวงจรช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถรับข้อมูลทั้งภาพและข้อมูลสำคัญได้อย่างเรียลไทม์ ระบบขับเคลื่อนของ Steel Predator ใช้เครื่องยนต์เจ็ตแรงดันสูงคู่ที่ให้แรงขับสูงสุดและสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ในเวลาอันรวดเร็ว การออกแบบท่อไอเสียและระบบควบคุมแรงดันทำให้เสียงของเครื่องเงียบลง ช่วยให้เครื่องบินสามารถดำเนินภารกิจในโหมดสเตลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีการประหยัดพลังงานและการจัดการความร้อนที่ทันสมัย เพื่อให้เครื่องบินสามารถบินระยะไกลได้โดยไม่สูญเสียสมรรถนะ ในเรื่องของอาวุธ Steel Predator มาพร้อมระบบอาวุธอัจฉริยะที่สามารถยิงได้ทั้งอากาศต่ออากาศและอากาศต่อพื้น ระบบตรวจจับเป้าหมายแบบออปติคัลและเรดาร์ขั้นสูงช่วยให้การล็อกเป้าหมายทำได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย อาวุธมีทั้งจรวดนำวิถีปัจจุบัน ปืนกลความเร็วสูง และระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันสูง ทำให้ Steel Predator เป็นเครื่องบินที่สามารถปฏิบัติภารกิจหลากหลายประเภทได้ครบวงจร ด้านเทคโนโลยีภายในเครื่องบิน Steel Predator มาพร้อมระบบ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวของศัตรูอย่างเรียลไทม์ ทำให้ผู้ควบคุมสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้น ระบบสื่อสารและเชื่อมต่อเครือข่ายช่วยให้เครื่องบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับฐานทัพหรือเครื่องบินอื่น ๆ ได้อย่างต่อเนื่องเพิ่มความสามารถในการวางแผนยุทธวิธีและป้องกันการโจมตีแบบหลายทิศทาง ระบบควบคุมอัตโนมัติยังสามารถช่วยในการนำทาง การลงจอดและการปรับมุมบินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัย หนึ่งในจุดเด่นของ Steel Predator คือความสามารถในการบินในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน เช่นการบินต่ำเพื่อหลบหลีกเรดาร์การบินกลางทะเลทรายหรือภูเขาสูง ระบบตรวจจับและป้องกันภัยคุกคามรอบตัวช่วยให้เครื่องบินสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดได้อย่างรวดเร็ว การออกแบบที่เน้นทั้งความเร็วและความคล่องตัวช่วยให้ Steel Predator สามารถทำภารกิจที่ซับซ้อนและเสี่ยงภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทดสอบภาคสนามล่าสุดแสดงให้เห็นว่า Steel Predator มีความสามารถในการบินต่อเนื่องระยะไกลโดยใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถโจมตีเป้าหมายที่มีความซับซ้อนสูงได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้การบำรุงรักษาและตรวจสอบระบบยังถูกออกแบบให้ง่ายต่อการใช้งาน ลดเวลาและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการ ทำให้ Steel Predator เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่คุ้มค่าต่อการลงทุนสำหรับยุค สองพันยี่สิบหก นอกจากสมรรถนะและเทคโนโลยีแล้ว Steel Predator ยังมีดีไซน์ที่สะดุดตาและล้ำสมัย ทำให้เป็นเครื่องบินที่ไม่เพียงแค่มีประสิทธิภาพสูง แต่ยังโดดเด่นในด้านรูปลักษณ์ทั้งการเคลื่อนไหวในอากาศและการปรากฏตัวบนพื้นดิน ทุกมุมมองของเครื่องบินนี้แสดงถึงความทันสมัยและความแข็งแกร่งที่ลงตัว สุดท้ายนี้หากคุณสนใจที่จะติดตามรีวิวและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับเครื่องบินรบและยานยนต์ล้ำสมัย อย่าลืมกดติดตาม BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ และรับข้อมูลที่ครบถ้วนและทันสมัยที่สุดสำหรับคนรักเทคโนโลยีการบิน